นิพจน์พีชคณิตคืออะไร แล้วเราสามารถหาค่าของนิพจน์พีชคณิตได้อย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยครับ นิพจน์พีชคณิตเนี่ยคือการเขียนในรูปของค่าคงที่แล้วก็ตัวแปรถูกไหมค่าคงที่เนี่ยคือตัวเลขที่เราสามารถทราบค่าได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนตัวแปรเนี่ยคือสัญลักษณ์ที่แทนด้วยจำนวนที่เราไม่ทราบค่าอย่างแน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น x บวก7ลักษณะนี้ x เนี่ยเป็นตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าถูกไหมครับ เราไม่สามารถรู้ได้ว่า x เนี่ยคืออะไร 7เนี่ยคือค่าคงที่ ซึ่งค่าคงที่เนี่ยเราสามารถรู้จำนวนของมันได้เลยนะว่ามันคือ 7 ถูกไหมครับ เราจะเรียกประโยคนี้รวมๆว่านิพจน์พีชคณิตนั่นเองครับ เช่นเดียวกันนะกับ 5y ครับ5คูณ y 5เนี่ยคือจำนวนที่เราทราบค่าแน่นอนครับ มันเรียกว่าค่าคงตัวเนาะ ส่วน y เนี่ยเป็นตัวแปรแทนด้วยจำนวนที่เราไม่ทราบค่านั่นเองครับ จริงๆแล้วในอดีตเราได้ใช้นิพจน์พีชคณิตไปบ้างแล้วเนาะ หลายๆคนอาจจะจำไม่ได้นะครับ ตัวแปรเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น x กับ y เสมอไปนะครับ เราสามารถใช้สัญลักษณ์อื่นแทนตัวแปรก็ได้นะครับ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเจอเป็นลักษณะนี้ครับ ยกตัวอย่างนะ 5 คูณสี่เหลี่ยมเท่ากับ 10 ครับ ถ้าเป็นประโยคนี้ครับ 5 เนี่ยคือค่าคงที่ของเราถูกไหม ส่วนสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือตัวแปรของเราครับ ตัวแปรเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็น x เป็น y ก็ได้นะครับ เป็นตัวอะไรก็ได้ เป็นดาว เป็นหัวใจ เป็นสี่เหลี่ยมได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็เป็นนิพจน์พีชคณิตรูปแบบหนึ่งนั่นเองครับ อีกอย่างที่เราควรรู้ก็คือการหาค่าของนิพจน์พีชคณิตครับ เมื่อเรามีค่าคงที่กับตัวแปรที่เราไม่ทราบจำนวนแน่นอนอย่างเช่น x บวก7อย่างเงี้ยครับ แล้วเราต้องการหาค่านิพจน์พีชคณิตถูกไหม วิธีการง่ายมากครับ แค่เราแทนตัวแปรเนี่ยด้วยจำนวนที่เราต้องการหาครับ แล้วก็หาคำตอบของนิพจน์พีชคณิตนั้นออกมา ยกตัวอย่างเช่น x บวก7ลักษณะเนี้ย พี่อยากรู้ว่าถ้า x เป็น2เนี่ย นิพจน์พีชคณิตประโยคนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ วิธีการก็ง่ายมาก เราอยากรู้ว่าที่ x เป็น2เนี่ยประโยคนี้จะมีค่าเท่าไหร่ถูกไหมเราก็นำ2ลงไปแทน x ได้เลยครับ จะกลายเป็น2บวก7เนี่ยเป็นประโยคนี้แทนครับ2บวก7มีค่าเท่ากับ9ถูกไหมครับ แสดงว่าค่าของนิพจน์พีชคณิตในข้อนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ9นั่นเองครับ ง่ายๆเลยครับ ถ้าเราต้องการหาค่าของนิพจน์พีชคณิต แค่เราแทนค่าที่เราต้องการหาลงไปในตัวแปร แล้วหาคำตอบในข้อนั้นออกมา เราก็จะได้ค่าของนิพจน์พีชคณิตในข้อนั้นออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันครับ จะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ จงหาค่าของนิพจน์พีชคณิตต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 120 คูณด้วย r บวก 40 ครับ เมื่อ r เท่ากับ 10 ถ้าเราต้องการหาค่าของนิพจน์พีชคณิตในข้อไหนเนี่ย ให้แทนตัวแปรนั้นลงไป ซึ่ง r มีค่าเท่ากับ 10 เรานำ10 ลงไปแทนใน r เลยครับ ก็จะได้เป็น 120 คูณด้วย 10 บวกกับ 40 ถูกไหม10 บวก 40 ได้เท่ากับ 50 ครับ 120 คูณกับ 50 อันนี้พี่คิดเลขให้เร็วๆเลยเนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 6,000 นั่นเองครับ ข้อต่อไปครับ ข้อที่ 2 5a บวก 4 คูณกับ 25a เมื่อ a เท่ากับ4ครับข้อนี้เนี่ยถ้าเราต้องการหาค่านิพจน์พีชคณิตเนี่ยให้นำ4เนี่ยลงไปแทนใน a ทั้งหมดครับก็จะได้เป็น5คูณกับ4บวกด้วย4คูณกับ25คูณด้วย4นั่นเองครับคิดไปทีละก้อนนะ5คูณ4เป็น20ครับบวก4 25คูณ4จะได้เท่ากับ100นะ20บวก4เป็น24ครับ100คูณกับ24เนี่ยก็จะได้มีค่าเท่ากับ 2,400 นั่นเองครับแสดงว่าข้อที่2เนี่ยก็ง่ายมากเลยนะเท่ากับ 2,400 ครับต้องการหาค่านิพจน์พีชคณิตในข้อไหนนำค่าของตัวแปรไปแทนในตัวแปรนั้นได้เลยครับข้อต่อไปนะ 3xy บวก45ลบด้วย75เมื่อ x เท่ากับ10และ y เท่ากับลบ2ครับคราวนี้นี่มีตัวแปรถึง2ตัวเลยเนาะมีทั้ง x แล้วก็ y ครับทำเหมือนเดิมเลยครับนำค่าของตัวแปรลงไปแทนในตัวแปรเลยครับ x มีค่ากับ10 y มีค่าเท่ากับลบ2ลองแทนลงไปนะ3คูณ10คูณลบ2ครับบวกด้วย45ทั้งหมดลบด้วย75ครับค่อยๆคิดเลขกันไปนะครับ3คูณ10คูณลบ2 3คูณ10ได้30ครับคูณด้วยลบ2เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับลบ60ถูกไหมลบ60บวกกับ45ทั้งหมดลบด้วย75ครับลบ60บวก45ก็จะได้เท่ากับลบ15นะครับเครื่องหมายเป็นลบนะลบ15ลบด้วย75ครับจะได้มีค่าเท่ากับลบ90นั่นเองครับข้อที่3ตอบค่าของนิพจน์พีชคณิตเท่ากับลบ90นั่นเองครับถ้ามีตัวแปร2ตัวเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะตัวแปรไหนมีค่าเท่าไหร่ก็ลงไปแทนเท่านั้นครับประมาณนี้เนาะต่อไปครับข้อที่4 3m กำลัง3บวก23เมื่อ m เท่ากับ5ครับเมื่อ m เท่ากับ5เราต้องการหาค่าของนิพจน์พีชคณิตในข้อนี้นำ5ลงไปแทนใน m ทั้งหมดเลยครับจะได้เป็น3คูณด้วย5ยกกำลัง3บวกด้วย23ครับ5ยกกำลัง3 5 5 25คูณอีก5เป็น125นะครับ3คูณ125บวกด้วย23 125คูณ3จะได้มีค่าเท่ากับ375นะ375บวกกับ23จะได้มีค่าเท่ากับ398นั่นเองครับข้อนี้ได้เรียบร้อยครับข้อที่4มีค่าเท่ากับ398นั่นเองผ่านมา4ข้อแล้วเราพอจับอะไรได้บ้างไหมครับถ้าเราต้องการหาค่าของนิพจน์พีชคณิตเรานำค่าของตัวแปรที่เราต้องการรู้ลงไปแทนในประโยคนั้นครับและเราก็คำนวณออกมาเพื่อให้ได้ค่าของนิพจน์พีชคณิตในประโยคนั้นออกมานั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูข้อที่ยากนี้เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะ ต่อไปครับข้อที่5เนาะ1/2คูณ 75p ลบด้วย520เมื่อ p เท่ากับลบ20ครับคราวนี้นะมีทั้งเศษส่วนมีทั้งการคูณเลยเนาะเราแทนลบ20แทนลงไปใน p เลยครับเพื่อหาคำตอบของนิพจน์พีชคณิตในข้อนี้ก็จะได้ออกมาเป็น1/2คูณด้วย75คูณด้วยลบ20ลบด้วย520ครับ75คูณลบ20เนี่ยก็จะได้เท่ากับลบ 1,500 นะครับ1/2คูณด้วยลบ 1,500 ลบด้วย520ครับลบ 1,500 ลบ520เนี่ยก็จะได้มีค่าเท่ากับ 2020 นั่นเองครับ ที่เหลือก็คือตัดเลขเนาะ1ส่วน2ตัดกับ 2020 ก็จะได้เท่ากับลบ 1010 นั่นเองครับ แสดงว่านิพจน์พีชคณิตในข้อนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ 1010 นั่นเอง ง่ายๆ สั้นๆ เท่านี้แหละครับ ข้อต่อไปครับ ข้อที่ 6 เราทราบว่าปีพุทธศักราชเนี่ยเริ่มต้นก่อนปีคริสตศักราชเนี่ย543 ปีถูกไหมแสดงว่าถ้าเราแทน x ด้วยปีคริสตศักราชเนี่ยแล้วนิพจน์พีชคณิตแทนปีพุทธศักราชนะครับ เราจะสามารถเขียนได้เป็น x บวก543 ถูกไหมอยากทราบว่าถ้าปีคริสตศักราชเนี่ย1999 ตรงกับพุทธศักราชอะไรครับ เราต้องการทราบ x ที่ 1999 ครับ ซึ่งเรามีประโยคคือ x บวก543 ก็แทน x เป็น 1999 บวกด้วย 543 ครับ เราจะได้ว่ามันตรงกับปีพุทธศักราช 2542 นั่นเองครับ แค่นี้เลยครับในการแทนหาประโยคของนิพจน์พีชคณิต
ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับน้องๆ อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยนะครับ YouTube จะได้จัดวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นวิดีโอนี้ด้วย
ถ้าเราต้องการหาค่าของนิพจน์พีชคณิตในข้อไหนเนี่ยให้เรานำค่าของตัวแปรลงไปแทนในประโยคเลยครับ เพื่อที่จะได้คำนวณหานิพจน์พีชคณิตในข้อนั้นออกมา สั้นๆ ง่ายๆเพียงเท่านี้ สรุปอีกครั้งนะครับ นิพจน์พีชคณิตเนี่ยคือการเขียนให้อยู่ในรูปของค่าคงตัวแล้วก็ตัวแปร ค่าคงตัวนี้คือตัวเลขที่เราทราบค่าแน่นอน ส่วนตัวแปรเนี่ยคือสัญลักษณ์แทนตัวที่เราไม่ทราบค่าแน่นอนครับ ตัวแปรจะเป็นสัญลักษณ์ไหนก็ได้ครับ เป็น x เป็น y เป็น a เป็น b เป็นสี่เหลี่ยม เป็นดาว เป็นหัวใจได้หมดเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเรามาเขียนรวมกันเราจะเรียกว่านิพจน์พีชคณิตนั่นเองครับ ในการหาค่านิพจน์พีชคณิตเนี่ยให้เรานำค่าของตัวแปรเนี่ยลงไปแทนเพื่อลองหาค่าคำตอบออกมาแค่นั้นนั่นเองครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับ น้องๆพอเข้าใจกันไหม ถ้าน้องๆมีข้อชี้แนะอะไรตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกพี่ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ พี่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขคลิปต่อไปให้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปเจอกันที่การบวกและการลบนิพจน์กันครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย